โดรนเล็กมากๆพับใส่กระเป๋ากางเกงกับกระเป๋าของผู้หญิงได้เลยใช่ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้เด็กๆก็ใช้ได้ใช้งานง่ายมากๆมีโหมด
อืม พกพาได้เลยอ่า
auto
อื
มาให้ทั้งหมดห้าโหมดเลย
ม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Fortunetown Channel นะคะ สำหรับวันนี้ใครที่เป็นสายลุยชอบทำคอนเทนต์คนเดียว ห้ามพลาดคลิปนี้เลย เพราะการจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้าตัว HOVERAIRX1 โดรนจิ๋วที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ หน้าตาจะเป็นไงและมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ การก็อยู่กับพี่ก๊อฟที่ร้าน Snapshot ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟเดี๋ยววันนี้จะรบกวนพี่ก๊อฟเนี่ยช่วยแนะนำเกี่ยวกับเจ้าตัว
ครับผมสวัสดีครับ
HOVERAIRX1 หน่อยว่ามีฟังก์ชันยังไงบ้างค่ะ
ครับ HOVERAIRX1 นะครับก็จะเป็นโดรนนะฮะไซส์เล็กมากๆพับใส่กระเป๋ากางเกงกับกระเป๋าของผู้หญิงได้เลยใช่ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้เด็กๆก็ใช้ได้ใช้งานง่ายมากๆเพราะว่ามันมีโหมด
อืม ค่ะ อืม อืม พกพาได้เลยอ่า
auto มาให้ทั้งหมดห้าโหมดเลยและอีกโหมดหนึ่งจะเป็นโหมด
อืม ว้าเยอะมาก
custom นะครับผมแบตเตอรี่นะครับก็จะใช้งานได้ยาวนานถึงสิบห้านาทีนะต่อแบตหนึ่งก้อน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่พอมีขายเพิ่มนะทั้งแบตและแท่นชาร์จ
ค่ะ อ่ามีแบบสำรองด้วยว่างั้น <chuckles> เจ้าตัวนี้นี่มีหลายสีไหมคะหรือยังไง
ใช่ครับผมชาร์จเลยนะครับ ตัวนี้จะมีจำหน่ายทั้งหมดสองสีครับผมจะมีสีขาวกับสีดำครับ
อ๋อ เจ้าตัว HOVERAIRX1 เนี่ยเขามีสเปคยังไงบ้างคะค่ะ
ครับ ตัวโดรนก็ไซส์เล็กมากๆครับน้ำหนักเบามากเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมเท่านั้นครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
ความคมชัดของตัวกล้องนะให้มาถึง สองจุดเจ็ดเค สามสิบเฟรมนะครับแล้วก็ปรับเป็น
อืม
หนึ่งพันแปดสิบ ได้ หกสิบ เฟรมตัวโดรนนี้ก็จะบินได้ไกลจากเรา สิบห้า เมตรเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวไปสาธิตให้ดูนะ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกันเลยนะคะอย่างที่บอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวจะให้ช่วยสาธิตวิธีการใช้
ได้ อ่ะครับผม
HOVERAIRX1 ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าแต่ละโหมดเนี่ยมันใช้แล้วเป็นยังไงค่ะไปดูกันเลย
อ่าเริ่มต้นใช้ HOVERAIRX1 นะครับผมก็กางตัวปีกออกมาก่อนมันจะพับมาอย่างนี้ครับแล้วก็กดปุ่มนี้เปิดเครื่อง
ค่ะ อ่าอ่า เปิดเนาะค่ะ
หรือ
อ่าขึ้นไปแล้วตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ใช่ไหมเอ่ย
นี่เป็นแบตเตอรี่ครับผมจะใช้งานได้สิบห้านาทีนะอย่างที่บอกไป
อ๋ออืม
แต่นี้จะไปที่โหมดแรกนะฮะ
ค่ะ
โหมด Hover แล้วก็กดปุ่มนี้ฮะตัวโดรนต้อง detect กับหน้าเราแบบนี้
ค่ะ
ขึ้นไปสีแดงคือถ่ายแล้วโดรนก็จะตามเรา
ค่ะ เขาจะโฟกัสตามคนไปเรื่อยๆอ๋อ
ตามเราใช่ วิธีการลงจอดเรามือไปรองด้านล่าง
อ่า
แล้วไฟสีเขียวจะขึ้นจะลง
มีเซ็นเซอร์ใช่ไหมเอ่ยอ๋อ
ใช่ครับจะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านล่างโหมดต่อไปเลยเนาะ
ค่ะ
เนี่ยมันจะเป็น zoom out จริงๆเราเปลี่ยนโหมดปุ๊บจะมีเสียงพูดบอกอยู่น้องน้องจะบอกเราเสมอว่าอยู่ที่โหมดอะไรนะโหมดต่อไปนะครับ
ซูมเอา อ่า ค่ะ ค่ะ
โดรนจะบินรอบเราแต่เดี๋ยวต้องย้ายนิดนึงต่อไปจะเป็นโหมด Bird Eye
อ่า bird eye แล้ว
นะ นี่มันจะบินขึ้นไปข้างบน
อืม และตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งโหมดใช่ไหมคะพี่ก๊อฟเป็นโหมดอะไรเอ่ย
ครับผมเป็นโหมด เป็นโหมด custom ครับแต่วันนี้จะสาธิตให้ดูเป็น
ค่ะ
manual control แล้วกันนะแต่ใน custom มันจะมีให้เลือกหลายอัน
อ่าได้เลยค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวสาธิตอันนี้ให้ดูเพราะว่า
โอเค
มันไม่มีรีโมทแล้วก็บินได้ผ่านมือถือผ่านแอปพลิเคชันของเขานะ
อ๋อ อ๋อ
นั่นก็คือเจ้าตัว HOVER X1
เห็นว่าพี่ก๊อฟเนี่ยแจ้งว่าเจ้าตัวนี้เล่นได้ประมาณ
ครับ
สิบห้า นาทีแบตจะหมดแล้ว
ใช่ใช่ครับ
แล้วถ้าแบตหมดนี่วิธีการชาร์จชาร์จยังไงบ้างคะ
วิธีการชาร์จเจ้าตัวนะครับโดรนนะ
ค่ะ
ก็นี่ครับจะมีรู Type C ตรงนี้นะ
อ่า
สายเขาแถมให้ถุงอยู่แล้วแต่บางคนบอกว่าไม่ชอบชาร์จผ่านเครื่อง
อ่า
มันจะมีขายแยกเพิ่ม มีทั้งตัวแบตและตัวแท่นชาร์จด้วย
อ๋อ
ไม่มีเมมนะ หมายความว่าไม่สามารถใส่เมมเพิ่มได้
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้มีความจุมาให้แล้ว สามสิบสองกิก
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยไปดูวิธีการสาธิตใช้เจ้าตัว HOVER Air X วัน บอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยไลฟ์สไตล์ตอบทุกโจทย์นะคะ และยังใช้งานง่ายมากๆด้วย เจ้าตัวนี้ถึงจะมีขนาดเล็กเนี่ยแต่ฟังก์ชันของเขาครบจบในตัวนี้ตัวเดียว แถมยังพกพาสะดวกอีกด้วยสำหรับใครเนี่ยที่ดูแล้วสนใจนะคะ อยากได้เจ้าตัวโดรนจิ๋วตัวนี้และอยากเข้ามา test ของจริงเนี่ยตามมาได้เลยนะคะ ที่ร้าน Snapshot ชั้น สอง Fortunetown ค่ะ
ทางร้านนะฮะจะจำหน่ายอุปกรณ์การถ่ายภาพนะ ไม่ได้มีแค่โดรนเดียวนะ
อ๋อไม่ได้มีแค่โดรนด้วย
กล้องเลนส์ชุดไฟไมโครโฟนมีหมดครบวงจรเลยนะ และจำหน่ายอย่างเดียวไม่พอมีเช่าด้วย
ค่ะ
เช่าไป test ก่อนซื้อได้นะ แล้วก็ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ก๊อฟมากๆนะคะ
ครับผม
ที่มาให้ความรู้เราเนาะวันนี้การกับพี่ก๊อฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่อง Fortunetown Channel ด้วยนะคะ